นี่รายการฝันในฝันนะ
ครับ
เล่าฝันให้ฟัง ก่อนที่จะนั่งธรรมะ
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายกับที่ผ่านมานั้นน่ะ มีสหายอยู่สองคน คนหนึ่งมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา อยากสร้างมหา เจดีย์ ก็ไปชวนเพื่อนอยู่คน แต่เพื่อนนั้นก็ไม่ได้ มีความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิต ก็คิดว่าตายแล้วมันก็มีแค่นี้ ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์อะไร
ครับ
และที่สำคัญคือไม่เชื่อ ว่ามีพระอรหันต์ในโลก แต่ก็ไม่ได้ขัดใจ เพื่อนรัก ที่ชวนมาสร้างเจดีย์ เขาชวนกันมาทั้งเมืองทีเดียวเพราะเป็นเจดีย์ใหญ่
โอ้
ก็มาก็ทำ ปรับที่พื้นที่อะไรเหมือนพวกเราทำอย่างเงี้ย
โอ้
คือตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง มหาเจดีย์สำเร็จ เขาฉลองเจดีย์ก็ มาดีใจแค่ว่าเราก็ทำได้สำเร็จ ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรละ แม้พระเทศ ไอ้ฟังก็ไม่อยากจะเข้าใจ
อ๋อ
เอามีคนประเภทอย่างนี้เหมือนกันนะ
อ๋อ
ไม่อยากจะเข้าใจนะ
ครับ
คือถ้าเข้าใจแล้วมันไม่มัน
ครับ
เดี๋ยวเที่ยวก็ไม่สนุกอะไรก็ไม่สนุกอะไรไม่อยากจะเข้าใจอะไรอย่างนี้นะ คือถ้าเข้าใจได้มันกินเหล้าไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหม ไปเที่ยวไม่ได้ยิงนกตกปลาไม่ได้ ไม่ค่อยจะ ม่วนอีหลีดีเชียดเท่าไหร่ <laughs> ก็ฟังมา เห็นพระ ก็เลื่อมใสนะเลื่อมใสในที่นี้หมายความว่า ท่านก็เป็นคนดีนะเรียบร้อย
ครับ
เทศดีแต่ก็ ไม่ได้ฟังให้ซึ้งอะไรนะ
ครับ
เนี่ยด้วยอานิสงส์ จากการสร้างมหาเจดีย์ ในครั้งนั้น ยังมีอานิสงส์ ตั้งแต่ชาตินั้นมาถึงปัจจุบันชาตินี้ ไม่รู้จักทุคติเลย
โอ้
ไม่เคยไปสู่อบายภูมิเลย หลายกับที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้จักทุคติเลย
โอ้
ในพระไตรปิฎกนี่เราเคยได้ยินคำนี้นะ
ครับ
เคยไหม
เคยเจ้าค่ะ
จะมีคำนี้ว่าไม่รู้จักทุคตินี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
คือไม่ไปเกิดในมหานรก
ครับ
ในขุมบริวาร ในยมโลก
ครับ
ไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นเปรตไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ ครับ
นี่ด้วยอานิสงส์ขนาดอย่างนี้นะ
โอ้
แล้วก็มาเป็นเศรษฐีมหาศาล
โอ้
มีทรัพย์มากแต่จะเกิดนอกบุญญาเขตของพระพุทธศาสนา
ครับ
ไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกชน
ครับ
รวยมากทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำทานอะไรปลื้มใจกับทรัพย์ที่มีอยู่
ครับ
รวยขนาดไหน แต่เรานึกถึง สุลต่านบรูไน
โอ้
นะ ชาติแรกรวยอย่างนั้นนะ
โอ้
ตอนบุญเต็มที่นะ พอชาติถัดมาเนี่ยรวยลดลง
ครับ
จากระดับสุลต่านบรูไนก็ลดลงมา
ครับ
เรื่อยๆแล้วก็ลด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 ลงมา จนกระทั่ง ถึงชาตินี้เนี่ย ชาตินี้ก็ไม่มีอารมณ์จะรวย
จนครับ
จน ลูกชายก็บอกจน
ครับ
ใช่ ชาตินี้ลำบาก แต่ก็ยังมีบุญเก่า จากการสร้างมหาเจดีย์ที่ไม่ได้มีศรัทธาเลยเท่าไหร่ เพราะรักเพื่อนยังส่งผลให้ มาเป็น ผู้นำชุมชน
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน
ครับ
เนี่ยยังหล่อเลี้ยงมา แล้วก็ไม่ได้เกิดในร่มเงาของพุทธศาสนาเลยสักชาติหนึ่ง
โอ้
เรื่อยมาเลย จนกระทั่งในปัจจุบันในชาตินี้ แล้วก็มีชีวิตอยู่ด้วยการทำประมง
ครับ
ปาณาติบาต ว่างๆก็เป็นนักคณิตศาสตร์เขียนหวย
ครับ
อะไรอย่างนั้น
ครับ
จนกระทั่งหมดอารมณ์เขียน
ครับ
พอลูกโตแล้วแต่ว่าการทำประมงก็ยังทำอยู่
ครับ
แล้วก็ ชวนศรีภรรยา ทำประมงด้วย แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมอะไรเพราะไม่เคยศึกษา ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ย
ครับ
แต่ก็ ไม่ได้เคร่งเครียดใน ศาสนาที่ ตัวเกิดมาในตระกูล
ครับ
ก็เกิดมาในครอบครัวนั้นก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไร
ครับ
ก็ถือตามๆมา
ครับ
ก็ไปถึงก็ไปได้ไปศึกษาอะไรต่ออะไรละ
ครับ
เพราะนั้นก็ไม่ได้เคร่งเครียด จนกระทั่งวันหนึ่งก็ เกิด มรสุม เรืออับปาง จมน้ำตาย ไอ้ตอนตายดับวูบลงไป
อ๋อ
เหมือนตื่นจากหลับ
ครับ
ก็ไปเดินอยู่ใต้น้ำนี่ทบทวนเมื่อวานนี้นะ
อ๋อ ครับ
ไปเดินอยู่ใต้น้ำแล้วก็หายใจในน้ำได้ ก็เจอกลุ่มยักษ์ทะเล ตัวใหญ่มากทีเดียว เขาดูแลเขตนั้น ก็พาทีมของเขามา นุ่งผ้าหลากสีทีเดียว
ครับ
หัวหน้าทีมนุ่งสีเขียว
อ๋อ
แล้วก็มีเครื่องประดับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทอง
ครับ
ยักษ์ทะเลนี่หน้าตาดุ มาก็ มาชวนไป ที่ภพภูมิของตัว ก็เดินตามไป
อืม
แต่พอเข้าไปอยู่ในภพนั้นก็ เกิดใหม่แบบโอปปาติกะ
อ๋อ
กลายเป็น ยักษ์ทะเล แต่ว่าไปเป็นบริวารไปเป็นลูกน้องเขา
ครับ
ในตอนต้นๆภพนี่มันก็ซ้อนอยู่ในเมืองมนุษย์นี่แหละ
อ๋อ
อยู่ใต้ทะเลมันเหมือนอย่างนี้ เหมือนโพรงน้ำเนี่ย ที่มีอากาศ สมมติว่า ตรงนี้เป็นวิมานนี่นะ
ครับ
แล้วก็ข้างบนหลังคาเป็นน้ำนึกออกไหม
อ๋อ
แต่ข้างในนี่ไม่ใช่น้ำนะ
อ๋อ
ข้างในก็ธรรมดา
ครับ
มันซ้อนๆกันอยู่ภพมันซ้อนๆกัน
อ๋อ
คือละเอียดกว่า
ครับ
ภพมนุษย์ไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่ในภูมิของจตุมหาราชิกา
ครับ
ถ้าเราไม่ลืมก็คงจำได้ว่ามียักษ์กันตั้งแต่
อากาศ
อากาศเทวาลุกขะ ภูมิไล่เรื่อยมาเลย ถึงห้วยน้องคลองบึง
ครับ
มีชื่อเรียกต่างๆกัน จนกระทั่งถึงท้องทะเลมหาสมุทร
ครับ
จนกระทั่ง นู่นนะอยู่ที่เขาสิเนรุ เรื่อยไปเลยไล่มาถึงในทะเลแหละ เต็มไปหมด ท่านก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย บุญเก่า ที่ร่วมสร้างมหาเจดีย์
โอ้
ยังไม่หมดแต่ว่าเป็นปลายบุญแล้ว
ครับ
บุญนี้ยัง หล่อเลี้ยงรักษาไม่ให้ ท่านไปใน อบาย
อ๋อ ครับ
เรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องของซับซ้อนมากบางทีแล้วก็ ตั้งข้อสังเกต บางเคสนี่นะ case study เนี่ยทำไมปาณาติบาต
ครับ
อย่างฆ่าหมูแล้วไปอบาย
ครับ
ทำไมนี่ไม่ เนื่องจากว่าอันนั้นไม่มีบุญเก่าที่จะมา
ครับ
หล่อเลี้ยง อันนี้บุญเก่าเนี่ยก็ยังตามกันมาอยู่
ครับ
เหมือนมีในพระไตรปิฎกตั้งหลายตอนที่ถามเมื่อวานใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เจ้าค่ะ
ว่า บางทีทำอกุศลกรรม แล้วก็ แทนที่จะไปอบายกลับไปสวรรค์ก็มีเพราะบุญเก่า
ครับ
แล้วบางท่านก็ ทำกุศลกรรมแทนที่จะไป สุคติภพก็ไปอบายก่อน
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
ครับ
เพราะว่ามันสลับกันให้ผลกันในตรงนี้มันละเอียดอ่อนมันซับซ้อนมาก
ครับ
บางทีเราฟังแล้วก็งงเหมือนกัน
ครับ
นะจ๊ะ เดี๋ยวอีกตอนจะงงยิ่งกว่านี้อีกเนี่ย
ครับ
แล้วตอนหลังพอคนลูกทั้งหลายก็ มีความรักพ่อและลึกถึงพ่อก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการสร้างบารมี แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน ใหม่ๆนี้ท่าน ก็จะเข้าใจอะไรนะ
ครับ
แต่พอว่าไปก็ จะรู้ว่าใครเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้
อ๋อ
พอเห็นภาพ ของลูกว่าไปก็ดีใจดีใจบุญก็เกิดขึ้น
อ๋อ อ๋อ
แล้วลูกก็ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยในตอนช่วงหลังๆเนี่ย จิตใจท่านเริ่ม ที่จะเข้าใจ เริ่มที่จะเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย วิมานของท่านจึงเปลี่ยน
อ๋อ
มีวิมานของตัวเอง
ครับ
ซึ่งเป็นวิมานทอง
อ๋อ
แล้วท่านก็ได้เป็นหัวหน้าเข
อ๋อ
ตหนึ่ง
ครับ
แต่ว่า ในสุดจะพ้นจากตรงนี้ได้เนี่ย ลูกชาย จะต้องมาโปรด เมื่อ ได้บรรลุธรรมกาย
ครับ
ก็จะมาพูดมาคุยมาอะไรต่างๆมาโปรดมาแนะนำ นี่ก็เป็นเรื่อง ของบิดา
ครับ
นะจ๊ะ และส่วนลูกเนี่ยทำไมถึงมาตรงนี้เนี่ย คงต้องพรุ่งนี้แต่วันนี้จะพูดถึงมารดา
อ๋อ อ๋อ ครับ
อีกนิดหน่อย
ครับ
คือมารดาของหัวหน้าชั้นเนี่ย ท่าน ก็ประกอบอาชีพเดียวกันนะประมง อายุ ไม่ยืนเท่าไหร่ตอนเสียอายุเท่าไหร่นะจ๊ะ
ผมอายุ9 ขวบ
ไม่ใช่มารดา
จำไม่ค่อยได้แต่ก็ไม่ถึง ประมาณ30เศษเกือบ40ประมาณ
30 เศษๆใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งเสียด้วยโลกปัจจุบัน ที่เขาว่าอย่างนั้น
ครับ
แต่ ความเชื่อของ ในหมู่ญาติบอกว่า เสียชีวิตเพราะโดนยาสั่ง
ครับ
ยาสั่ง คือ ยาที่ผู้เขามี ความรู้ ที่จะทำให้คนตายแบบพิลึกกึกกืออย่างนี้เนี่ย เขาก็จะประกอบยาขึ้นมานะ โดยตัวยาอะไรอย่าไปรู้เลย
ครับ
แต่ว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งผสมอยู่ในตัวยานั้นด้วย
อ๋อ
ก็เลยไอ้ตัวจงโครงจงโครง มันคล้ายๆกบภูเขาหรือไงเนี่ย
อ๋อ
หรืออะไรมันมีพิษมันมีหนังมันเป็นพิษแต่จะไปรู้รายละเอียดอันนี้
ครับ
ทีนี้เขาอยากจะให้คนกินเนี่ย ตายด้วยอะไรเช่น ให้กิน สับปะรดตายเขาก็จะเอาสับปะรดผสมกับ ไอ้สิ่งนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็จะต้องทำเป็นผง แล้วก็ไปใส่คนที่อยากให้คนนั้นก็ตายเนี่ย พอกินไอ้นี่มันก็ ไปเจริญเติบโตอยู่ในร่างกาย เหมือนเป็นเครื่องรับ
อ๋อ
เป็นแบคทีเรียอะไรชนิดหนึ่งที่ร้ายแรง และทำให้บุคคลนั้น มีความกระหายอยากจะกิน
อ๋อ
สับปะรด
อ๋อ ครับ
แล้วพอไปกินเข้า มันก็เลยเป็นพิษต่อร่างกายแล้วก็ตายยังหาสาเหตุไม่เจอ
ครับ
แต่จะดูเล็บอะไรต่างมันจะดำมันจะคล้ำ
ครับ
นี่เขาว่ากันอย่างนี้นะ
ครับเขาว่า
เขาว่าในรายละเอียดเราอย่าไปรู้มัน
ครับ
อันตรายทีเดียว
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่บ้าง แถวแถวชายแดนเนี่ยเยอะแยะ น่ากลัวเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้แหละ ญาติก็เชื่อว่าตายอย่างนี้
ครับ
และความจริงก็ตายอย่างนี้จริงๆเพราะว่า
โอ้
ท่านมีวิบากกรรมอยู่สองอย่าง
โอ้
กรรมปัจจุบันกับกรรมในอดีต
โอ้
กรรมปัจจุบันคือปาณาติบาต
ครับ
กรรมในอดีตก็คือ ชาติในอดีตนี่ ไปรักหนุ่มคนหนึ่งที่เขามีครอบครัว
โอ้
มีภรรยาแล้วนะ แล้วก็ ทำยาประเภทนี้จ้างคนที่เขามีความรู้ด้านนี้
โอ้
ไปทำยา ฆ่า ภรรยาเขาตาย
โอ้
เพราะนั้นวิบากอันนี้มันก็ติดมา
โอ้
ที่ตัว ตัวก็ทำอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
บวกกับ กรรมปาณาติบาต
ครับ
ทีนี้พอละโลกไปแล้วไอ้ตรงนี้สิ ตรงนี้ไม่เหมือนบิดาเลย เราจะฟังวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
วันนี้ครับ
วันนี้นะ ไอ้ตรงนี้แหละมันหลวงพ่อ ว่ามันเรื่องมันซับซ้อน
ครับ
เรื่องของกรรม พอตายไปแล้วเนี่ยไอ้ตอนใกล้ๆจะตายเนี่ย ภาพปาณาติบาตมันมาปรากฏให้เห็น
โอ้
เรื่องปลาเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านเลยไปสู่ภูมิของปลา
โอ้
จะไปเกิดเป็นปลาเนี่ยยาวทีเดียว
โอ้
เพราะนั้นเวลาบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ให้เนี่ย มันไปอยู่ตรงกลางกำเนิดดี นิด
อืม
แต่มันไม่ให้ผลยังส่งผลไม่ได้จนกว่า
ครับ
จะหมดจากกรรม ปลาเนี่ย
ครับ
คือจากปลาเป็นปลาจากปลานี้เป็นปลาโน้นจากปลาโน้นเป็นปลานี้จนกว่ากระดูกจะกองโต มาก
โอ้
ทีเดียวแหละ แต่บุญของลูกก็ยังอยู่
ครับ
ก็จะไปช่วยลดหย่อนได้บ้าง
ครับ
อีตรงนี้แหละ ยากจังเลยเนี่ย ตรงไปเกิดเป็นปลา อยู่ในภูมิของเดรัจฉานตรงนี้
ครับ
เพราะปาณาติบาตตรงนี้ยากยากมากๆแต่ก็มีทางออก เหมือนอย่างนางสุชาดา ตอน เป็นภรรยาของมัคคะมนพจำได้ไหม
จำได้เจ้าค่ะ
ครับ
มัคคะมนพไปเป็นพระอินทร์เนี่ย
ครับ
มัคคะมนพจะชวนให้ ชาวบ้านแถวนั้นช่างไม้อะไรต่างๆมาสร้างศาลามาสร้างถนนหนทาง ทำการกุศล
ครับ
ภรรยา ของมคมนพมี4 คน
ครับ
3 คนนั่นก็เกิดกุศลศรัทธาร่วมบุญด้วย
ครับ
แต่น้องสุดทองนี่ สุชาดาเนี่ย รักสวยรักงาม ไม่ได้สร้างบุญกุศลเหมือนกับ ภรรยาทั้งสามนั้น โดยมีความคิดอย่างนี้ด้วย สามีทำเนี่ย เราก็ต้องได้ด้วย
อ๋อ ครับ
คิดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ซึ่งหลวงพ่อว่าความคิดตรงนี้เนี่ย มีอยู่หลายครอบครัวทีเดียวนะ
อืม
คิดว่าแต่ภรรยาทำสามีก็ต้องได้
ครับ
สามีทำภรรยาก็ต้องได้ นางสุชาดาคิดอย่างนี้
ครับ
ตายไปเกิดเป็นนกกระยาง
ครับ
มคมนพตายแล้วไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช
ครับ
สอดส่องดูอ้าวภรรยาขึ้นมาสาม
อืม
เอ๊ะหายไปไหนหนึ่ง
ครับ
โอ้ เดิน แต่งใส่เสื้อชุดขาว
ครับ
ยืนอยู่ริมน้ำ จ้อง ด้วยเทวานุภาพกับ กรรมก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเป็นแต่เพียงไม่ได้สร้างบุญเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้ไปทำบาปกรรมอะไร
ครับ
ก็พอโปรดกันได้
ครับ
นะจ๊ะ ก็ โดยเทวานุภาพก็คุยกันรู้เรื่อง ว่าให้รักษาศีล
ครับ
โถไปบอกนกกระยางให้รักษาศีล
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันต้องกินปลาเนี่ย
ครับ
รักษาศีลโดยไม่กินปลาเนี่ยมันก็ผอม พระอินทร์ก็มาลองใจดู
ครับ
ว่าจะรักษาศีลได้ตลอดไหม เอาตอนที่กำลังหิวจัดๆทำเป็นปลาลอยน้ำมา
ครับ
นกกระยางสุชาดาก็นึกว่าปลาตายพอจิก
ครับ
พระอินทร์ก็ที่แปลงเป็นปลาก็ดิ้นดุกดิกดุกดิกก็ปล่อย
อ๋อ
เลยอดอาหารตาย
ครับ
แล้วก็ถึงไปเกิดเป็นลูกยักษ์
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องราวก็เดิมเนินเรื่องในที่สุดก็ไปอยู่บนชั้น
ได้
ดาวดึงส์ก็คืออันนี้อาศัยเทวานุภาพกับบาปที่ไม่ได้ ตอนเป็นมนุษย์ไม่ได้มีมาก
ครับ
แต่เพียงไม่ได้สร้างบุญ
ครับ
กับพระเจ้าอโศกมหาราช สร้างบุญนั่งเยอะแยะ ฟื้นฟูพุทธศาสนาในประเทศ
ครับ
แล้วก็สร้างเจดีย์ถึง 84,000 ให้ลูกบวช
ครับ
แล้วก็ส่งไปลูกก็เป็นพระอรหันต์
ครับ
ส่งไปเผยแผ่ต่างประเทศ แล้วก็รักการสร้างทาน แต่ตอนใกล้จะตายเนี่ยอยากจะสร้างทาน แต่เสนาบดีเนี่ยกลัวหมดเปลือง
โอ้
ก็ไม่ยอม
ครับ
ไม่ยอมก็โกรธโกรธแล้วก็จิตมันดับตอนนั้น
โอ้
กลายไปเป็นงูเหลือม
โอ้
แล้วก็พระลูกชาย ที่เป็นพระอรหันต์รู้สึกจะเป็นพระมหินมั้ง ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับหลวงพ่อครับ
พระมหินเป็นพระอรหันต์ มาโปรด
ครับ
ก็ให้รักษาศีลห้าเหมือนกัน
อ๋อ
งูเหลือมลงรักษาศีล
โอ้โห
ถ้างูเหลือมกินกล้วยก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่อย่างนั้นแกแต่กินสัตว์ แต่ก็เชื่อ นั่นด้วยอานุภาพพระอรหันต์ แล้วก็ละโลกแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ประพฤติธรรมก็บรรลุเป็นพระอรหันต์
โอ้
นี่แต่ที่นี้ตรงนี้ที่ต้องเป็นปลาเนี่ย มีทางเดียวเท่านั้นแหละ ลูกชายต้องเข้าถึงพระรัตนตรัย ถึงพระธรรมกายแล้วก็ต้องได้ศึกษาวิชาธรรมกายตรงนี้ พอศึกษาวิชาธรรมกายได้แล้วเนี่ย จะต้องไปลื้อผัง
โอ้
ที่เขาหุ้ม บาปที่มันหุ้ม แม่อยู่ตรงนี้เนี่ย ที่เอายูนิฟอร์มของปลามาใส่ตรงนี้
ครับ
เขาหุ้มเห็นจำจะรู้สักเรื่องตอนนี้นึกอะไรไม่ออกนอกจากนึกเรื่องของปลา
ครับ
ตายจากปลาก็ไปเป็นปลาจากปลาชนิดนี้ก็ไปเป็นปลาชนิดโน้นชนิดนี้ไปเรื่อยๆมีทางออกทางเดียวทั้งนั้นเราจะทำบุญแบบธรรมดาอย่างเงี้ยไปไม่ถึง
ครับ
ส่งไม่ถึง เข้าไปแค่หุ้ม เห็นจำที่รู้ได้บางมาก แต่บุญส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับลูกที่คนที่ทำ นะจ๊ะตรงเนี้ย มีทางเดียวเท่านั้นแหละ ต้องเข้าถึงธรรมกายกับเข้าถึงวิชาธรรมกาย ถ้าไม่ใช้วิธีพิเศษอย่างนี้ ยาก ยากมากทีเดียว จะไปทำแบบที่พระอินทร์
ครับ
กับนางสุชาดาทำเป็นนกกระยางก็ไม่ได้
ครับ
หรือจะไปทำแบบ พระเจ้าอโศกก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ใช่ไหมจ๊ะ นั่นอะไรล่ะโดยโทสะ แต่เขาสร้างบุญกันมาตั้งเยอะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย แค่ บาปมันมาหุ้มนิดหน่อยหุ้มบุญนิดหน่อยแต่บุญใหญ่
ครับ
สมมติว่าบุญใหญ่มากๆเนี่ยแต่บาปมันหุ้มจางๆได้ฤทธิ์ของพระอรหันต์มันเจาะทีเดียวทะลุเข้าใจง่ายแต่นี่ปาณาติบาต กับ ปาณาติบาตมนุษย์กับปาณาติบาตปลามัน แน่นมาก แต่ก็มีทางออกต้องเข้าถึงวิชาธรรมกาย
ครับ
อย่างเดียวเท่านั้นเอง ถ้าไม่ตรงนี้เราก็ต้องคอย
ครับ
นะจ๊ะ คอยจนกว่าท่านจะใช้ชาติหมดนั่นแหละ
โอ้
แล้วถึงจะมาอนุโมทนาบุญกันทีหลัง
ครับ
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นลูกทุกๆคนมีกี่คนล่ะ ของท่านนะ
6 คนครับ
กี่คนก็แล้วแต่ ทุกคนต้องปฏิบัติธรรม
ครับ
เพราะนั้นเราจะต้องไปโปรดให้ได้
ครับ
นะ ตรงนี้มันซับซ้อนกว่า ของบิดา
ครับ
บิดายังง่าย แต่ของมารดาไปอยู่ในภูมิที่ ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
แต่นั่นคุยก็รู้เรื่อง
ครับ
เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
ส่วนเรื่องว่าทำไมเนี่ย ถึงมาเกิดอยู่ในตระกูลนี้เนี่ย
ครับ
นะ ลูกทุกคนเนี่ย
ครับ
ทำไมมาเกิดตระกูลนี้แต่ใจเนี่ยรักพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็คงจะต้องพรุ่งนี้แหละไม่ใช่ตอนนี้
ครับ
นะ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย